สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับปู่กับย่า และหลานในช่อง Moldykitchen ครัวขึ้นราพาเพลินนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับปู่จะ มาทำการนะครับลอง เปลี่ยนกรองอากาศนะครับมอเตอร์ไซค์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เพราะเนื่องจากว่า เวลา ย่าขี่ไปนะครับ ย่าบอกว่า เหมือนจะมีอาการมันสะดุดสะดุดนะครับเวลาเราจะบิดคันเร่งเนี่ยมันจะเหมือนว่า อากาศมันเข้าไป มันไม่สะดวกนะครับเดี๋ยววันนี้ปู่จะมาลองแกะดูสิครับว่า กรองอากาศ นั้นตั้งแต่ซื้อมาคันเนี้ย เจ็ดปีแล้วนะครับยังไม่เคยได้แกะดูเลย นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะแกะดูเป็นครั้งแรกนะครับว่ากรองอากาศเจ็ดปีที่ไม่เคยใช้เลยนะ ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ สภาพมันเป็นอย่างไรนะครับ ว่าแล้วก็ตามปู่ไปเลยนะครับ ครับอันนี้นะครับก็จะเป็น ที่นะครับบรรจุกรองอากาศนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะใช้อะไร เครื่องมืออะไรนะครับมาแกะได้นะครับนี้ปู่ได้ลองสำรวจดูแล้วนะก็จะใช้ ไขควงแฉกนะครับอย่างเดียวนะครับ ไปครับลองเลยครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ
Give it to me like.
ทั้งหมดนะครับ เจ็ดตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็แกะออกมาเลยฟืบ สภาพยังเอี่ยมนะครับด้านในนะครับแต่ว่าในน้ำมันนะครับเนี่ย เยิ้มนะครับ เนี่ยครับกรองอากาศจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง แกะดูด้านนอกนะครับ สภาพนะครับท่านผู้ชม กรองอากาศสภาพนะครับเจ็ดปีเนี่ยก็ไม่เคยที่จะแกะออกมาดูเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมดูครับ ตันไปด้วยน้ำมันนะครับทีนี้ก็ลักษณะเหมือนว่าถ้าเปรียบเป็นคนนี่ก็จะหายใจไม่ออกนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูอะไรตรงนี้กันเลยครับว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วนี่อาการมันจะหายไหมนะครับไปเลยครับ เดี๋ยวปู่ไปซื้ออะไรก่อนครับ ครับตอนนี้ปู่ได้ก็ทำการไปซื้ออะไหล่มาแล้วนะครับเป็นกอง ของ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับเวลาท่านผู้ชมไปซื้อนะครับก็ต้องบอกยี่ห้อบอกรุ่นด้วย นะครับเพราะว่ามันจะมีหลายรุ่นมากเลยนะครับนี่ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับของเก่าแล้วนี่ก็จะเป็น เหมือนกันเดะเลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมานะครับร้อย ประมาณร้อยแปดสิบบาทนะครับแกะดูข้างในดีกว่าชูแวบนี่ครับ ไมกิ๊กเอี่ยมกักนะครับนี่ ไปครับเราไปลองใส่กันเลยครับไม่ยากนะครับไป ครับก่อนที่จะใส่นะครับเดี๋ยว กูจะเช็ดคราบน้ำมันนะครับตรงนี้นะครับออกก่อนนะครับ นี่เยิ้มเลยนะครับนี่ จากนั้นเราก็เอาอันใหม่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับปึ๊บพอดีเป๊ะนะครับนี่ อันนี้ปู่ก็ได้ทำการล้างเลยนะครับก็ประกอบไปเลย พอดีเป๊ะนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น็อตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูเลยนะครับว่า เมื่อเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเสียงจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ก็เราก็เอาไปทิ้งนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับ การเปลี่ยนไส้กรองอากาศของปู่นะก็เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ ซื้อรถคันนี้มาเจ็ดปีนะครับก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับนี่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราถอดไส้กรองเก่าออกแล้วก็ไปซื้อใหม่แล้วก็มาใส่แค่ถอดน็อตแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับก็ไม่ยุ่งยากอะไรง่ายครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่า มีรถนะครับแบบเกียร์ออโต้พวกนี้ครับเพื่อนชมก็ลองแกะแกะตรงนี้ดูบ้างนะครับ ถ้ามันสภาพแบบนี้แล้วเนี่ยก็สมควรเปลี่ยนนะครับ สำหรับคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมบ้างนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ